ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กี้ก็มาอยู่ที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง True Digital Park นั่นเองค่ะ วันนี้นะก็แบบว่าออกมาคนเดียวนะคะ นอกบ้านนานๆ จะได้แบบว่าเข้าเมืองซะหน่อยเนาะ รถก็ค่อนข้างที่จะติดนะคะ จะสู้มากๆเลย ก็วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาทำสวยกันนะคะ แน่นอนก็คือที่เนี่ยเนี่ยเขาก็จะมีแบบสถานที่ทำสวยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะด้วยความที่ช่วงเนี้ยคือบินเยอะมากแล้วก็ไม่ค่อยได้ดูแลหน้าตาของตัวเองเลยก็จะแบบมีความโทรมบ้างอะไรบ้างอย่างนี้เนาะก็เลยแบบว่า อ่ะเดี๋ยวจะต้องวันนี้มาทำสวยกันซะหน่อยนะคะ
อันนี้จะเป็นบรรยากาศของที่นี่นะคะ คือกี้เพิ่งมาที่นี่แบบเป็นครั้งที่สองนะก็ยังไม่ได้สำรวจอะไรมากมายนะคะ ตรงลานนี้ก็คืออากาศค่อนข้างที่จะดีเลยนะ ลมแบบพัดดีมาก ทุกคนก็ว่าแล้วนะ ไปไปหาที่ทำสวยกันดีกว่านะคะทุกคน แล้วก็จะบอกว่าที่นี่ที่จอดรถเยอะมาก แล้วก็ facility อะไรคือแบบครบครันนะคะ
แอบเดินผ่านตรงนี้เห็นมุมถ่ายรูปหนึ่งกลุ่มทุกคน สีสวยมาก แต่ว่ามาคนเดียวจะถ่ายยังไงอะ หรือไม่ถ่าย สวยอะ นี่มุมนี้สุดยอดมากๆ แต่ว่าไม่มีคนถ่ายรูปให้ก็ประมาณนี้ไปก่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นซอยความสวยความงามนะคะทุกคนนะ เราเห็นแล้วแหละว่าเรากำลังจะเดินไปที่ไหนนะคะทาดา นี่ร้านสวยมาก OHM Clinic นะคะ วันนี้เราจะมาทำสวยกันที่นี่นะ ทาดา ทาดา ตอนนี้นะคะ กี้ก็อยู่ที่หน้า OHM Clinic นั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำสวยกันนะคะ คือ ด้วยความที่ไม่ได้แบบดูแลหน้ามาสักพักนะหน้ามันก็จะแบบหมองๆหน่อยอะไรหน่อยอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเออมีอะไรที่เราจะสามารถทำได้วันนี้บ้างนะคะ ที่แบบว่าออกจาก Clinic ปุ๊บแล้วก็สวยปั๊บเลยนะคะทุกคน แต่เข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะเมื่อกี้ก็ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือมีการแบบโชว์ใบหน้าให้พี่ๆเขาดูนะ ก็เลยคุยกันว่าโอเค เดี๋ยวจะทำเป็น Ultraformer นะคะ ก็คือเหมือนแบบเป็นยกกระชับหน้านะคะ คือด้วยความที่แบบอายุเริ่มเยอะคือหน้ามันก็จะเหมือนแบบเริ่มหย่อนคล้อยอะไรเงี้ย มันจะไม่ค่อยตึงนะ ด้วยความที่แบบทำงานเยอะด้วยอะไรด้วยนะ ก็เลย ต้องจัดอะค่ะวันนี้ Ultraformer นะคะ เดี๋ยวรอ consult คุณหมอนะคะ นี่วันนี้เราก็จะมาทำสวยจากเครื่องตัวนี้นั่นเองนะคะ Ultraformer ชาดา นี่ สุดยอดไปเลย คือเครื่องนี้มันจะช่วยอะไรยังไงนะคะพี่
อ่าตัวนี้มันจะเป็นคลื่น micro focus ultrasound นะคะ มันจะลงไปชั้นลึกชั้น SMAS เป็นชั้นที่เขาผ่าตัดดึงหน้ากันเลย
อ๋อ โอเคค่ะ
ใช่ค่ะตัวนี้มันจะไปกระตุ้นทำให้เกิดการสร้างคอลลาเจนชั้นใต้ผิว
อ๋
ผิวเราก็จะดูกระชับขึ้นแน่นขึ้นแล้วก็ดูเด็กขึ้น
ตึงขึ้นสวยขึ้นอ๋อ โอเคดีเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้จะได้แบบออกจาก Clinic ปุ๊บก็คือสวยปั๊บเลย่นะคะ
ใช แน่นอนค่ะ
สุดยอดค่ะ นี่ Ultraformer หนึ่งเดียวของนวัตกรรมการยกกระชับผิวลดริ้วรอย สลายไขมันและกระชับสัดส่วนที่มีความปลอดภัยสูงนะคะ นี่เขาก็จะมีภาพ before after ด้วยนะทุกคน เขามีข้อมูลแน่นจริงๆ อันนี้นะคะก็จะเป็นหน้าของกี้ก่อนทำนะทุกคนก็จะมีแบบมีความหย่อนคล้อยแหละ มีรอยมีอะไรอย่างงี้ด้วยอืมเพราะว่าด้วยความที่อายุแบบเริ่มมากขึ้นเนาะใกล้สามสิบอะไรอย่างงี้มันก็จะ มีความหย่อนคล้อยคอลลาเจนน้อยลง blah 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 อะไรอย่างงี้เนาะ ก็เดี๋ยวจะมาทำ before after ให้ดูกันด้วยเนาะ
อ่านั่งครับ โอเค
โอเคค่ะ
มาชื่อคุณ Pavisa ใช่ไหมครับโอเคมาวันนี้
ค่ะ
อ่ามีอะไรให้หมอช่วยไหมครับ
ก็อยากขออนุญาตเปิดแมสนะคะก็คืออยากจะเหมือนแบบมาทำ
ปรึกษาได้ ได้เอาเลยครับ
Ultraformer ให้หน้ามันยกกระชับมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอเคก็คือมีปัญหาในเรื่องของผิวมันหย่อนคล้อยดูไม่กระชับเนาะประมาณนี้โอเค
ใช่ ใช่ ค่ะ
เคยเคยทำมาก่อนไหม
ไม่เคยเลยค่ะอันนี้ครั้งแรกเลยค่ะ
ยังไม่เคยเลยเนาะ อ่าโอเค
ได้เลยค่ะงั้นเดี๋ยวขอตรวจร่างกายนิดนึงนะคะโอเคขอโทษนะครับหันหน้าด้านนี้นิดนึงนะคะ อืมโอเค อืมหันหน้าด้านนี้ค่ะ
ก็ปัญหาเราหลักๆเลยนั่นแหละก็คือในเรื่องของผิวเรายังไม่ค่อยกระชับนะแล้วก็จะมีความหย่อนคล้อยนั่นเองนะครับก็วันนี้ก็แก้ไขด้วย
อืมค่ะ ค่ะ
Ultraformer ก็ตรงจุดแล้วนะครับก็เดี๋ยววันนี้
ได้ ได้ค่ะ
เราจะมีประมาณสามร้อยช็อตเนาะก็เดี๋ยวเราเน้นบริเวณแก้มไปเลย
อ๋อค่ะ ค่ะ
นะครับจะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย
ได้
นะครับโอเค
ค่ะ
ได้ก็เดี๋ยวก่อนทำเราแปะยาชากันก่อน
อ่า โอเคได้ค่ะ
เนาะไม่ไม่ไม่รีบไปไหนเนาะ
ไม่ค่ะไม่รีบค่ะก็คือวันนี้กะว่าแบบออกจาก
โอเค
Clinic ก็คือสวยเลยอะ
โอเค ได้ก็ดีเพราะว่าในเรื่องของ Ultraformer มันดีตรงที่มันไม่ต้องพักฟื้น
อ่า
อ่าไม่บวมไม่อะไรเลยก็คือกลับไปก็คือใช้ชีวิตได้ตามปกติ
โอเค อ่า ปกติเลยไปทำงานแต่งนงแต่งหน้าอะไรอย่างนี้
ถูกต้องกินอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่ได้มีข้อห้ามครับก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้วก็
อ่า ค่ะ
Ultraformer ก็จะเอ่อทำประมาณสักหกเดือนครั้งก็โอเคละอืมมันก็อยู่ยาวเลยนะพวกนี้ทำครั้งหนึ่งอะไรครับ
อ๋อ โอเคค่ะ อ๋อค่ะแล้วคือคือพอเหมือนแบบว่าพอทำเสร็จปุ๊บคือมันจะต้องใช้ระยะเวลาอีกประมาณเท่าไหร่คะถึงจะเหมือนแบบ
โอเคปกติปกติก็คือหลังทำเนี่ยจะเห็นผลทันทีเลยประมาณสักสิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ดึงขึ้นหน้าดึงขึ้นไปเลย อ่า อ๋อค่ะค่ะค่ะ
อ่าใช่แล้วก็จะต้องรอให้ร่างกายสร้างคอลลาเจนอีกทีหนึ่งก็คือจะประมาณสักอ่าหนึ่งเดือนครึ่งถึงสองเดือน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ประมาณนี้ก็จะต้องดูตอนที่อ่าผลลัพธ์ละผลลัพธ์เต็มที่บริตอนตอนนั้นแหละตอนประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือนประมาณนี้
อื มค่ะค่ะ
ใช่ครับประ
โอเคค่ะ
อืมแต่เราก็จะเห็นผลแล้วแหละวันนี้ประมาณสักสิบสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่าโอเค ได้ค่ะคุณหมอ
เนาะโอเคได้ครับก็เดี๋ยวเราไปทำกัน
โอเคค่ะ ได้ค่ะ
เนาะโอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ นี่ก็คือ consult กับคุณหมอเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะต้องไป clean หน้า แล้วก็เดี๋ยวโปะยาชากันค่ะวิห้องสวยมากห้องสวยมากทุกคนดูดีมากเลยอะนี่เครื่องน้อง Ultraformer นะคะ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะ clean หน้าทำความสะอาดหน้าก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องโปะยาชาเนาะเพราะว่า เดี๋ยวคุณหมอเขาจะจัดเต็มเลยนะ คือถ้าไม่รู้สึกเจ็บอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะแบบมันจะไม่ได้ผล ต้องมีนิดนึงแหละนะ เพื่อความสวยเราสู้ค่ะ
Few moments later.
ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวให้พี่เขาเช็ดยาชาออกให้แล้วก็ ใกล้จะได้ทำแล้วนะคะ Ultraformer เช็ดก่อน ทาเจลเลยไหม
มาเดี๋ยวเราทาเจลนะคะ
ค่ะ ได้
ได้เนาะ อ่า
เย้
เรียบร้อย <laughs> เร็วไหมเร็วเนาะ
เร็วค่ะเร็ว
ตัวนี้เป็นไฮฟูที่แบบยิงเร็วที่สุดแล้วครับเพราะมันจะออกมาเร็วมาก <laughs>
เย้ยิงเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็คือตอนยิงก็คือถามว่าเจ็บไหมมันต้องมีบ้างนะ เพราะว่าเราก็แบบใช้เครื่องมือที่แบบว่าล้ำมากนะคะ มันต้องมีแบบรู้สึกบ้างอะไรบ้าง คือถ้าไม่รู้สึกมันก็จะแบบเหมือนมันไม่ได้ผลจริงนะ ก็คือเท่าที่พี่เห็นจากกระจกเลยนะทุกคนเมื่อกี้ตอนที่เหมือนคุณหมอทำด้านขวาเสร็จอะก็คือยกขึ้นมาเดี๋ยวพอเสร็จเออเสร็จออกไปข้างนอกเดี๋ยวกี้จะถ่ายหน้าตรงให้ดูอีกทีนึงนะเพราะนี้นอนอยู่อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะคะ เนี่ยสามร้อยช็อต ของจริง ตอนนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับการทำ Ultraformer นะคะ ทุกคนจะบอกว่าคุณหมอคือแบบดีมาก คือลงแบบย้ำแบบเอาให้แบบยกจริงๆเลยนะคะ ไม่มีการกักช็อตคือ สามร้อยช็อตก็คือ สามร้อยช็อตเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้คือหน้ากี้ก็รู้สึกว่ายกกระชับขึ้นประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะคือจากที่แบบ compare ให้เห็นดูแล้วเนาะ before after ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะมาทำ Ultraformer แบบกี้นะคะ ก็จัดมาเลยค่ะที่ OHM Clinic นะคะ ส่วนวันนี้ขออนุญาตรีบกลับบ้านไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะต้องเอาใบหน้าสวยๆไปอวดคุณแฟนกันค่ะ บ๊ายบาย